เสียงของพระพุทธเจ้าสิ้นสุดลงในคืนปรินิพพาน แต่เสียงของพระธรรมยังดังอยู่ เพราะชายคนหนึ่งไม่ปล่อยให้มันเงียบหาย ในตอนสุดท้ายเราจะย้อนดูสิ่งที่พระอานนท์ทิ้งไว้ ไม่ใช่เพียงถ้อยคำในพระสูตร แต่คือรอยเท้าในพระธรรม ซีรีส์ไขความลับพระอานนท์ตอนที่ หก รอยเท้าในพระธรรม มรดกนิรันดร์ของพระอานนท์ การเดินทางผ่านชีวิตและบทบาทของพระอานนท์เถระ ได้เปิดเผยให้เราเห็นถึงความสำคัญอันอเนกอนันต์ของท่านในหลายมิติ ตั้งแต่การเป็นพุทธอุปถากผู้ใกล้ชิดที่สุด การเป็นคลังแห่งพระธรรม ผู้ทรงจำทุกถ้อยคำ ไปจนถึงการเป็นวีรบุรุษในปฐมสังคายนา บัดนี้เราเดินทางมาถึงบทสุดท้ายที่จะประมวลว่า รอยเท้าที่พระอานนท์ได้ประทับไว้บนเส้นทางแห่งพระพุทธศาสนานั้น ได้กลายเป็นมรดกนิรันดร์ที่ยังคงส่งผลต่อพวกเราทุกคนในปัจจุบันได้อย่างไร มรดกของพระอานนท์ไม่ใช่เจดีย์ทองคำหรืออาณาจักรที่จับต้องได้ แต่มันคือสิ่งที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่กว่านั้น เป็นมรดกที่ถักทอเข้ากับแก่นแท้ของพระสัทธรรม และนี่คือรอยเท้าสี่ประการที่ท่านได้จารึกไว้เป็นอมตะ หนึ่ง มรดกแห่งการพิทักษ์พระธรรม ท่านคือสะพานเชื่อมเรากับพระพุทธเจ้า นี่คือมรดกที่ยิ่งใหญ่และชัดเจนที่สุดของพระอานนท์ หากปราศจากท่าน พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราศึกษาและปฏิบัติตามกันอยู่ในทุกวันนี้ อาจจะมีสภาพที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง หรืออาจสูญหายไปกับกาลเวลา เสียงของท่านในทุกหน้าของพระไตรปิฎก ทุกครั้งที่เราเปิดอ่านพระสูตรและได้พบกับประโยคอมตะว่า เอวัมเม สุตัง ข้าพระเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ นั่นไม่ใช่เพียงประโยคขึ้นต้นตามแบบแผน แต่คือเสียงของพระอานนท์ที่ก้องกังวานข้ามเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปีมาถึงเราโดยตรง มันคือคำปฏิญาณของท่านที่ยืนยันว่า สิ่งที่ท่านกำลังจะได้อ่านต่อไปนี้ คือสิ่งที่ฉันได้ยินมาจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ท่านคือพยานบุคคลหมายเลขหนึ่ง คือผู้รับรองความถูกต้องของคำสอนทั้งหมด จากมุขบาทะสู่ลายลักษณ์อักษร แม้ในยุคของท่านจะยังไม่มีการจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร แต่คลังสมองของท่านคือพระไตรปิฎกฉบับมีชีวิต การที่ท่านทรงจำพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไว้ได้อย่างแม่นยำ และนำมาสาธยายในปฐมสังคายนา คือการวางพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์ที่สุดให้แก่พระพุทธศาสนา เป็นต้นฉบับให้พระเถระรุ่นต่อๆไปได้ท่องจำถ่ายทอดและในที่สุดก็ได้จารึกลงในใบลาน ผู้ให้พระธรรมไม่ถูกบิดเบือนในช่วงเวลาที่สับสนหลังการปรินิพพานภัยอันตรายที่ใหญ่หลวงที่สุดคือการตีความคำสอนผิดเพี้ยนหรือการแต่งเติมคำสอนขึ้นมาใหม่ตามความพอใจ ดังที่ปรากฏในคำพูดของพระสุภัททวุฒบรรพชิต การมีอยู่ของพระอานนท์ผู้เป็นมาตรฐานกลางทำให้คณะสงฆ์สามารถชำระสสารและยืนยันคำสอนที่แท้จริงได้สำเร็จ รอยเท้าของท่านในข้อนี้คือการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคงให้แก่หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา มรดกข้อนี้จึงเปรียบเสมือนการที่พระอานนท์ได้สร้างสะพานเชื่อมที่ทอดยาวจากยุคพุทธกาลมาสู่ปัจจุบันทำให้เราสามารถข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลาไปรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ได้โดยตรง รอยเท้าของท่านคือรากฐานของศรัทธาที่เรามีต่อพระไตรปิฎก สอง มรดกแห่งเมตตากรุณาท่านคือประตูที่เปิดรับทุกคน นอกจากการเป็นนักปราชญ์ผู้ทรงจำพระธรรมแล้วอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเป็นผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและเข้าถึงง่าย มรดกในข้อนี้สะท้อนถึงหัวใจที่งดงามของท่าน ผู้เปิดทางให้แก่ภิกษุณีสงฆ์เหตุการณ์ที่พระอานนท์กราบทูลอ้อนวอนพระพุทธเจ้าเพื่อขอให้สตรีได้บวชนั้นคือหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาและประวัติศาสตร์โลกแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าและความเมตตาที่ไม่มีประมาณ ท่านมองเห็นศักยภาพในการบรรลุธรรมของสตรีและกล้าที่จะเป็นปากเสียงให้พวกเธอแม้ต้องทูลขอต่อพระศาสดาถึงสามครั้งสามคราก็ตาม มรดกข้อนี้คือการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงนับล้านทั่วโลกได้เดินบนเส้นทางอริยมรรคอย่างเต็มรูปแบบ รอยเท้าของท่านคือสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมในพระธรรมวินัย น้ำตาแห่งความอาลัยภาพที่ท่านร้องไห้หลังการปรินิพพานแม้จะถูกตำหนิในภายหลังแต่ก็ได้กลายเป็นมรดกที่สำคัญไปโดยปริยายมันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่พระอริยบุคคลผู้ใกล้บรรลุธรรมก็ยังมีความรู้สึกผูกพันแบบมนุษย์ได้ เป็นการสอนเราว่าเส้นทางธรรมไม่ใช่การกลายเป็นหินผาที่ไร้ความรู้สึก แต่คือการเข้าใจและก้าวข้ามความรู้สึกเหล่านั้นด้วยปัญญา รอยเท้าของท่านทำให้เส้นทางธรรมดูเข้าถึงได้และเป็นมนุษย์มากขึ้น ผู้ประสานงานที่เข้าถึงง่าย ตลอดเวลาที่ทรงเป็นพุทธอุปถาก ท่านคือผู้ที่ทุกคนต้องมาติดต่อเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ท่านปฏิบัติหน้าที่นี้ด้วยความอ่อนโยนและใส่ใจ ทำให้พุทธบริษัททั้งหลายรู้สึกอบอุ่นใจและไม่เกรงกลัวที่จะเข้ามาหาพระศาสดา ท่านเป็นภาพลักษณ์ที่ดีงามและเป็นมิตรของคณะสงฆ์ สาม มรดกแห่งการรับใช้ ท่านคือต้นแบบของผู้ปิดทองหลังพระ ตำแหน่งพุทธอุปถากในมือของพระอานนท์ได้ถูกยกระดับจากการเป็นผู้รับใช้ธรรมดา ให้กลายเป็นการบำเพ็ญบารมีอันยิ่งใหญ่ และเป็นต้นแบบของการทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริง พรแปดประการคือจรรยาบรรณสูงสุด เงื่อนไขที่ท่านทูลขอก่อนรับตำแหน่ง คือบทเรียนชั้นยอดเกี่ยวกับการทำงานในตำแหน่งที่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจหรือเป็นที่เคารพ การปฏิเสธลาภสักการะทั้งสี่ข้อ คือการสร้างกรอบป้องกันตนเองจากคำครหาและรักษาความบริสุทธิ์ขององค์กร ส่วนการทูลขอสิทธิอีกสี่ข้อ คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อตนเอง นี่คือจรรยาบรรณของผู้รับใช้ชั้นสูงที่ยังคงทันสมัยอยู่เสมอ ความเพียรและความภักดีที่ไม่สิ้นสุด การตื่นก่อนนอนทีหลัง การตรวจตราดูแลทุกอย่างมิให้ขาดตกบกพร่องตลอด ยี่สิบห้า ปี คือภาพสะท้อนของความวิริยะอุตสาหะและความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้ ท่านคือตัวอย่างของผู้ที่อุทิศตนให้กับภารกิจอย่างสมบูรณ์ เป็นแบบอย่างของผู้ที่ทำงานเบื้องหลังหรือปิดทองหลังพระที่ไม่ได้หวังชื่อเสียงหรือผลตอบแทน แต่ทำเพราะความรักและความเคารพในภารกิจนั้นๆ สี่ มรดกแห่งสันติภาพ ท่านคือผู้สมานฉันท์แม้ในวาระสุดท้าย แม้แต่วาระสุดท้ายของชีวิต พระอานนท์ก็ได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ การปรินิพพานของท่านไม่เหมือนพระสาวกรูปใด และกลายเป็นบทเรียนสุดท้ายที่สมบูรณ์แบบ เมื่อท่านมีพระชนมายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ท่านได้เดินทางไปยังแม่น้ำโรหินี ซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างกรุงกบิลพัสของเหล่าสากยะ และกรุงเทวทหะของเหล่าโกลิยะ ซึ่งเป็นพระญาติทั้งสองฝ่ายของท่าน เมื่อทั้งสองฝ่ายทราบว่าพระอานนท์จะปรินิพพาน ต่างก็ยกทัพมายังริมฝั่งแม่น้ำเพื่อหวังจะได้ครอบครองพระธาตุของท่านแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ พระอานนท์ผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและเมตตา จึงได้แสดงอิทธิฤทธิ์ลอยขึ้นไปบนอากาศกลางแม่น้ำ แล้วแสดงธรรมโปรดพระประยูรญาติทั้งสองฝ่ายให้เกิดความสามัคคี จากนั้นท่านได้ตั้งสัตยาธิฐานให้ร่างกายของท่านแตกออกเป็นสองส่วน และให้พระธาตุตกลงบนฝั่งของแต่ละเมืองเท่าๆกัน แล้วท่านก็เข้าเตโชสมาบัติ ดับขันธปรินิพพานกลางอากาศ เปลวไฟได้เผาไหม้สรีระของท่าน และพระธาตุก็ได้ตกลงสู่สองฝั่งแม่น้ำตามที่อธิษฐานไว้ รอยเท้าสุดท้ายของท่านคือรอยเท้าแห่งสันติภาพ ท่านได้ใช้การตายของตนเองเพื่อยุติความขัดแย้งและสร้างความปรองดอง เป็นการสอนว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีไว้เพื่อนำมาซึ่งสันติสุข จนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต บทสรุป รอยเท้าที่ไม่มีวันเลือนหาย มรดกของพระอานนท์จึงไม่ใช่สิ่งที่แยกส่วนฝุ่นดินแห่งชมพูทวีป แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจแห่งพระพุทธศาสนา เป็นเสียงเอวัมเม สุตังที่เราได้ยิน เป็นประตูแห่งโอกาสที่เปิดให้สตรีได้บวช เป็นแบบอย่างของการอุทิศตน และเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตเพื่อสร้างสันติสุข หากพระพุทธเจ้าคือดวงอาทิตย์ที่มอบแสงสว่างแห่งปัญญา พระอานนท์ก็เปรียบดังดวงจันทร์ที่ซึมซับแสงนั้นไว้เต็มดวง แล้วสาดส่องนวลใยในยามค่ำคืน ทำให้พวกเราที่เกิดมาในยุคหลัง ยังคงมองเห็นเส้นทางสู่การดับทุกข์ได้อย่างชัดเจน และนี่คือความลับอันยิ่งใหญ่ คือมรดกนิรันดร์ของพระอานนท์เถระ ที่จะคงอยู่ตราบเท่าที่พระธรรมของพระพุทธองค์ยังปรากฏในโลกนี้